สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับวิชาสังคมนะคะ ห้องเรียนสังคมครูเดียชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้ทำความรู้จักกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราก็จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของลักษณะ ภูมิลักษณ์ที่สำคัญในภาคต่างๆของประเทศไทยนั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าประเทศไทยแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ภูมิภาคคะ ประเทศไทยมีการแบ่งภูมิภาคแบบ 6 ภูมิภาค ที่ใช้ศึกษาวัตถุประสงค์ทางภูมิศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบไปด้วย ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้นั่นเองค่ะ โดยวันนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของภูมิภาคของภาคเหนือนั่นเอง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มารู้จักกับภูมิภาคแรกของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ก็คือภูมิภาคภาคเหนือนั่นเองค่ะ ภาคเหนือจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 9 จังหวัดนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเชียงราย จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ และจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ ซึ่งภาคเหนือนะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สูง มีภูเขาสูงใหญ่มากมายค่ะ แล้วก็ภาคเหนือนะคะเป็นแหล่งต้นกำเนิดของแม่น้ำหลายสาย มีบริเวณที่เป็นจุดสูงสุดของประเทศไทยอยู่ที่ดอยอินทนนท์และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของภาคเหนือเลยค่ะ และในช่วงหน้าหนาวนะคะ คนส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็จะนิยมไปเที่ยวกันในภาคเหนือ และในช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีปรากฏการณ์น้ำค้างนะคะ ที่กลายเป็นน้ำแข็ง เราจะเรียกว่าแม่คะนิ้งนั่นเองค่ะ อยู่บริเวณยอดดอยอินทนนท์และจะมีจุดชมวิว จุดทะเลหมอกให้ชมกันมากมายนะคะ ภาคเหนือถือได้ว่าเป็น ภาคที่คนนิยมเที่ยวกันในช่วงฤดูหนาวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภาคเหนือยังเป็นภูมิภาคที่มีเส้นทางในการใช้ศึกษาธรรมชาติ มีต้นน้ำ มีน้ำตกหลายแห่ง แล้วก็มีดอกไม้สวยๆ แล้วก็มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับภาคเหนือมากยิ่งขึ้นค่ะ